สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้หมูจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแจก coin ในไลฟ์สดของแอป Shopee นะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ต้องการอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจก coin ในไลฟ์สดของแอป Shopee นะคะ ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องแจก coin ตรงนี้เราก็ต้องแบบว่ายอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าหากเราแจก coin จะมีคนเข้ามาที่ร้านของเราตามจำนวนที่เราแบบลงจำนวนเงินแล้วก็ลงจำนวน coin ไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยหากเราไม่แจก coin จะได้ไหมหากเราไลฟ์สดเฉยๆแล้วเราแบบ ไม่กดแจก coin สามารถทำได้ แต่เพียงแค่ว่า คนเนี่ยจะเข้ามาในห้องของเราอะน้อยนะคะ ประมาณ เจ็ด คน แปด คนอาจจะไม่ถึงหลักสิบ อันนี้ก็แล้วแต่รอบแล้วก็แล้วแต่วันนะคะ เราอะสามารถจะไม่แจก coin ก็ได้แต่แอบจะขายยากนิดนึงนะคะ หากเราเป็นแบบร้านค้าใหม่เลย หรือว่าเป็นแบบมือใหม่เลยนะคะ หากเราไม่แจก coin อันนี้ก็บอกตรงๆว่าเอ่ออาจจะมีคนเข้ามาน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับห้องอื่นที่เขาแบบแจก coin กันอยู่นะคะ ก็เรียกว่าการแจก coin นะคะ อาจจะเป็นการแบบลงทุนอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการลงทุนที่เราสามารถกำหนดราคาได้ หมูมีทำคลิปนี้ไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้นะคะ ซึ่งเราสามารถเริ่มแจก coin แบบว่าใส่จำนวนแบบ ห้า บาท สิบ บาทก็ได้ ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่แล้วรู้สึกว่า ยังไม่อยากลงจำนวนเงินเยอะนะคะ เราสามารถเลือกราคาแต่ละรอบของเราได้นะคะ แล้วหมูก็มีทำคลิปอัปเดตการแจก coin ทั้งหมด สี่ วิธีนะคะ เดี๋ยวหมูจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราก็การที่เราจะขึ้นไลฟ์สดหรือว่าการแจก coin เราควรไลฟ์ช่วงไหนหรือว่าแจก coin ช่วงไหนดีใช่ไหมคะอ่า อันนี้หมูก็ต้องบอกก่อนว่า ณตอนนี้นะคะโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Shopee อ่ะเขาเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ นั่นแปลว่าตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปร้านค้าเนี่ยจะเริ่มไลฟ์เยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไลฟ์ในช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นไป แต่ว่าหลายร้านค้าเนี่ยก็จะแบบ ไลฟ์หลายร้านพร้อมๆกัน แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อหลายร้านค้าเขาขึ้นไลฟ์พร้อมกัน เขาก็จะมีการแจก coin เกือบทุกร้านค้า เดี๋ยวหมูจะลองยกตัวอย่าง หากสมมติว่า อ่าสมมติว่าอ่าสมมตินะคะว่าทั้งหมดมี สิบ ร้านค้า สิบ ร้านค้านะ ห้า ร้านค้าแรกนะคะ แจก coin ไปร้านละ ศูนย์จุดสอง สมมุตินะ ห้า ร้านค้าแรกแจก ศูนย์จุดสอง อีก สาม ร้านค้าแจก ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนอีก สอง ร้านค้านะคะ ไม่ได้กดแจก coin นะคะ แปลว่าคนเนี่ยนะคะจะคนที่คนคนดูใน Shopee เขาก็จะไปแห่ที่ห้อง ศูนย์จุดสอง กันก่อน เพื่อเขาจะไปเก็บ coin ที่เยอะที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็การเก็บ coin หนึ่ง user สามารถเก็บ coin ได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่งไลฟ์ต่อ หนึ่ง ห้องไลฟ์นะคะอ่ะประมาณนี้หากผู้ชมเนี่ยเก็บ coin ศูนย์จุดสอง ครบแล้ว เขาก็จะค่อยๆมาเก็บที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะคะว่า ศูนย์จุดสอง อ่ะมีทั้งหมด ห้า ร้านค้า หากคนดูเนี่ยเก็บ ศูนย์จุดสอง ร้านที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ คนดูเนี่ยก็จะไปเก็บที่ ศูนย์จุดสอง ห้องที่สองต่อ ห้องที่สาม ห้องที่สี่ ห้อง แล้วก็ห้องที่ห้า คือคนดูเนี่ยจะเก็บจำนวนคอยที่เยอะที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ลำดับลงมา แล้วก็ค่อยมาที่ห้องที่ร้านค้าที่แจก ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ นั่นแปลว่าหากเราไม่ได้กดแจกคอยนะคะ คนก็จะเข้ามาน้อย เพราะว่าตรงนี้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะว่า เพราะว่าคนดูเนี่ยจะเข้าไปร้านที่เขาแจกคอยมากกว่า นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งอย่างที่หมูบอกว่าการที่เราจะแจก ศูนย์จุดสอง คอยอ่ะ เราสามารถแบบใส่ ห้า บาท สิบ บาท แล้วแจก ศูนย์จุดสอง คอยได้นะคะ แต่ว่าจำนวนคนอาจจะน้อยกว่านะคะ เพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ที่หมูบอกไปเกี่ยวกับการคำนวณราคาคอยแล้วก็จำนวนคนประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะว่าทำไมเรานะคะถึงจะต้องแจกคอย สมมุติว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าร้านค้าส่วนใหญ่อะแจกสูงสุดที่ ศูนย์จุดสอง นะคะ ถ้าเราไม่แจกเท่าร้านค้าที่ ศูนย์จุดสอง เราก็ควรจะแจกแบบว่าไม่ห่างกันมากเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้ หรือถ้าเราอยากให้แบบว่าเรารู้แล้วว่าร้านค้าส่วนใหญ่แจก ศูนย์จุดสอง ถ้าเราอยากให้คนเทมาที่ร้านเราแบบเยอะๆเลยนะคะ เราก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสาม ไปเลยนะคะ ใส่โดดไปเลยที่ ศูนย์จุดสี่ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็จำนวนเงิน เราเลือกได้เช่นเคยนะคะ ยิ่งใส่จำนวนเงินเยอะ สมมติว่าใช้วงเงินหนึ่งร้อยบาทแจกไปเลย ศูนย์จุดสี่ คอย คนก็จะเข้ามาเยอะตามจำนวนเงินที่เราลงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เรียกว่าการเก็บคอยหนึ่งครั้งอะมีเวลา ห้า นาที ถ้าเทียบก็คือคนดูเนี่ยจะใช้เวลา ห้า นาทีในการเก็บคอยหนึ่งครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราแจกคอยอะ พอแบบช่วงที่แบบคนเริ่มเข้ามาเพื่อนๆต้องแบบรีบขายสินค้าให้ไวที่สุดให้ได้มากที่สุดโอกาสตรงนี้นะคะช่วงที่เราแจกคอย ช่วงนี้คนกำลังแบบดูเราเพื่อรอเก็บคอย ตรงนี้แหละค่ะ เราต้องรีบขายของนะคะ แล้วก็เราจะขายได้ก็คือช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับ ไลฟ์ช่วงไหนดีนะคะ ถ้าเกิดเราไลฟ์ช่วงเที่ยงพร้อมกัน เราก็ต้องดู คอยด้วยว่าร้านค้าส่วนใหญ่แจกคอยประมาณไหน หากเราอยากอยู่ใน ศูนย์จุดสอง แบบ อยู่แบบเขาเรียกว่าแบบรวมๆ คือ ส่วนใหญ่แจก ศูนย์จุดสอง เราก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะคะ หรืออย่างที่หมูบอกหากเราอยากโดดเลยก็ใส่โดดไปที่ ศูนย์จุดสาม ได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่อันนี้ก็คือสำหรับแบบช่วงเที่ยงเป็นต้นไปที่ร้านที่ร้านค้านะขึ้นไลฟ์พร้อมกัน แต่หากสมมุติว่า เรารู้สึกว่าเที่ยงร้านค้าเยอะจนเกินไปเราสู้ไม่ไหว เราอาจจะไลฟ์ช่วงเวลาก่อนเที่ยงก็ได้เช่นสิบโมง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง หรือเช้ากว่านั้นก็ได้ แปดโมง เก้าโมง แล้วแต่เวลาที่เราสะดวกนะคะ เราก็ขึ้นไลฟ์ แล้วเราก็ให้ลูกค้าเอาสินค้าลงรถเข็นก่อนได้เลย แล้วพอเที่ยง พอโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Shopee มาปุ๊บ ลูกค้าก็กดซื้อได้เลยใช่ไหมคะ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยเพิ่มสินค้าของเราเนี่ยลงถุงส้ม อ่าต้องบอกว่าเพียงแค่ลูกค้านะคะ add สินค้าของเรา เอ่อ add สินค้าของเราในไลฟ์ในถุงส้มของเราเนี่ยให้ลูกค้า add ลงไปยังรถเข็นของลูกค้าเองให้มันมีป้ายว่าเพิ่มขึ้นจากไลฟ์เพียงเท่านี้ลูกค้าก็สามารถใช้โค้ดตอนเที่ยงตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนได้เลยสามารถใช้โค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Shopee ได้นะคะก็จะประมาณนี้หากเรารู้สึกว่าเที่ยงเป็นต้นไปอ่ะคนไลฟ์เยอะแล้วเราต้องสู้ในเรื่องของ coin เยอะนะคะเราก็มาไลฟ์ก่อนช่วงก่อนช่วงโค้ดขึ้นได้เลยก็คือไลฟ์ก่อนเที่ยงได้นะคะก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครนะคะเป็นมือใหม่เลยแล้วรู้สึกว่าเออเพิ่งเริ่มต้นการไลฟ์เพิ่งเปิดร้านค้านะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นการไลฟ์ช่วงแรกๆคนอาจจะน้อยหรือว่า เรียกว่าถ้าเกิดเราจะแจก coin อ่ะเราอาจจะใช้วงเงินแบบไม่มากก็ได้นะคะแรกๆก็มักจะเป็นแบบนี้คือห้องจะแบบอาจจะเงียบๆคนเข้ามาน้อยนะคะตรงนี้เราอาจจะ เอ่อเลือกเป็นว่าเอ่อ เอ่อเราอาจจะเลือกเป็นว่า มาเก็บเขาเรียกว่ามาแจก coin เพื่อให้เพื่อให้มีคนติดตามร้านเรามากขึ้นหรือให้มีคนเห็นเรามากขึ้นรู้จักเรามากขึ้นรู้จักสินค้าเรามากขึ้นนะคะหากเรามาทุกวันมาบ่อยๆแจกบ่อยๆ พอเริ่มมีคนคุ้นหน้าคุ้นตาของเรานะคะเดี๋ยวก็จะมีลูกค้าหรือว่าคนที่รู้จักเข้ามาหาเราแน่นอนนะคะก็ต้องไลฟ์บ่อยๆเพื่อให้คนเห็นเราบ่อยๆเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดเป็นร้านค้าแบบมือใหม่เลยแรกๆก็มักจะเป็นแบบนี้เนาะนะคะก็ ไลฟ์ไปแบบเรื่อยๆเลยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหาเรานะคะเดี๋ยวเราเราอาจจะสามารถได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นก็ได้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการไลฟ์นะคะก็มีผลต่อการแจก coin เช่นเดียวกันอย่างที่หมูบอกหากเราไลฟ์ก่อนเที่ยงเราอาจจะไม่ต้องแจก coin เยอะก็ได้เพราะว่าร้านที่ขึ้นไลฟ์นะคะคือยังไลฟ์น้อยอยู่เราอาจจะสามารถแจก ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้แบบสบายๆเลยแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงช่วงเที่ยงเป็นต้นไป ก็น่าจะมี ศูนย์จุดสาม ก็เคยเห็นอยู่ ก็จะประมาณนี้ครั้งนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกว่า ก็ต้องแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆด้วยหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะสะดวกช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นไปจนไปถึงเที่ยงคืนอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆจะแจก coin หรือจะไม่แจก coin ก็ได้หรืออยากจะเออแจกเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะแต่หมูว่ามาทำคลิปมาทำภาพให้เพื่อนๆเห็นแบบเพิ่มเติมนะคะว่าการแจกไม่แจกหรือว่าการที่เราจะแจกจะแจกเท่าไหร่ดีเราจะดูแบบส่วนรวมยังไงว่าเขาแจกเท่าไหร่กันนะคะประมาณนี้ นะคะแล้วก็การซื้อการแจก coin ในไลฟ์สดเราจะต้องทำการซื้อ coin นะคะเราจะไม่สามารถใช้ coin ที่เป็น coin ที่เราได้มาจากการซื้อสินค้าโดยการใช้โค้ด coin cashback นะคะหรือเราไม่สามารถใช้ coin ที่ได้จากเกมได้นะคะถ้าเป็น coin ที่มาจากเกมหรือ coin ที่เราซื้อของใน Shopee แล้วเราใช้โค้ด coin cashback นะคะตรงนี้เนี่ย coin ตรงเนี้ยจะใช้ในส่วนของฝั่งผู้ซื้อคือเอาไว้ใช้ลดอาหารใช้ลดสินค้าทั่วไปแต่จะไม่สามารถเอามาแจกไม่สามารถเอา coin ตรงเนี้ยมาแจกในในไลฟ์สดได้นะคะ coin ที่เอามาแจกในไลฟ์สดเราจะต้องไปซื้อ ดูคลิปนี้ได้เลยหมูมีทำคลิปไว้แล้วนะคะ เป็น coin ฝั่งผู้ขายนะคะ จะต้องซื้อเพื่อเติมเข้ามายัง seller coin แล้วถึงจะนำ coin นี้ไปแจกในไลฟ์สดนั่นเองนะคะ โอเค หมูก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับการแจก coin ในไลฟ์สดนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่หมูรวบรวมมาจากคอมเมนต์ใน YouTube นั่นเองนะคะ ว่ามีเพื่อนๆแบบถามมาเยอะ ก็เลยมารวบรวมทั้งหมดนะคะ มาแบ่งปันข้อมูลกับเพื่อนๆนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ